สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 4 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-1 โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากปาโบฟอร์เนล วูฟก็เสมอกับนิวคาสเซิลไป 1-1 เจ้าบ้านได้ไปก่อน 1-0 จากลูเบนเนเวสครับก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากลูกวอลเล่ของทางอแลงแซงแม็กซิแมง ส่วนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากแฮร์รี่เคนฮะเหมา 2 ไปเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 4 เกมจ่าฝูงเป็นอาร์เซนอลฮะเก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 ถึงอันดับ 4 มีแมนซิตี้ สเปอร์ ไบรตันเก็บไปทีมละ 10 อันดับ 5 กับ 6 เป็นลีดกับเชลซีมีทีมละ 7 อันดับ 7 กับ 8 เป็นนิวคาสเซิลกับแมนยูมีทีมละ 6 แล้วก็อันดับ 9 ถึง 11 ครับลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมเก็บไปทีมละ 5 ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 18 แล้วก็ 19 อย่างเอเวอร์ตันกับวูฟมีทีมละ 2 ส่วนบ๊วยก็เป็นเลสเตอร์ที่เก็บไป 1 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 6 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปในช่วงกลางสัปดาห์นี้เกมที่ 5 ฮะคือวันอังคารนี้ก็จะมีคริสตัลพาเลซเจอกับเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมพบไบรตันเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชลซีแล้วก็ลีดพบเอเวอร์ตัน ตามด้วยคืนวันพุธก็จะมีบอร์นมัธเจอกับวูฟอาร์เซนอลเจอวิลล่าแมนซิตี้พบฟอเรสต์เวสต์แฮมเปิดบ้านเจอสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิล ก่อนปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสฮะก็จะเป็นเกมระหว่างเลสเตอร์เจอกับแมนยู